คาดว่าไอ้ไม้น่าจะหนีตามช่องทางธรรมชาติเรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชม เห็นมันเงียบๆเนี่ยนะ เห็นมันเมื่อวานออกหมายจับ ก็น่าจะไปแล้วล่ะมั้ง นะมันน่าจะไม่อยู่แล้วแหละ <laughs> น่าจะมุด ช่องทางธรรมชาติหนีไปโผล่ฝรั่งเศสเดี๋ยวสักพักไอ้มินว่าเดี๋ยวมันจะมีข่าวอ้าวไปแล้ว ไม้โผล่ฝรั่งเศสโผล่เยอรมันแล้ว นะครับพอดูจากทรงแล้วนี่นะเงียบๆอย่างเงี้ยน่าจะไปแล้ว ก็ดูอย่างไอ้นี่เลยครับ ไอ้มัมดิวอ่ะเห็นเงียบๆเนี่ยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ้าวไปโผล่เยอรมันแล้วอย่างเงี้ยเป็นต้น นะ ไอ้พวกปากเก่งปากแจ๋วเนี่ยนะครับส่วนมากจะหนีทั้งนั้นเลยและที่สำคัญนะมันเนี่ยนะ มันได้รับการสนับสนุนจากไอ้พวกต่างชาติทั้งนั้น นะไอ้พวกต่างชาตินี่คอยสนับสนุนมันเพราะว่าต่างชาติเนี่ยนะครับต้องการที่จะโค่นล้มสถาบัน นะ ก็สังเกตดิไอ้คนพวกเนี้ยมันหนีง่ายมันหนีได้มากนะ ก็ไอ้องค์กรต่างชาตินี่แหละนะที่คอยสนับสนุน นะ ในการของคนพวกเนี้ยลี้ภัยทางการเมืองพอได้คดี112ปั๊บลี้ภัยทางการเมืองทันที เพราะว่าต่างชาติมันจะโจมตีว่าไอ้คดี112เนี่ยแหละไม่ได้รับความเป็นธรรมไม่มีไม่แช่เชิญ <laughs> เห็นไหม ไอ้พวกล้มเจ้าหนีคนแล้วนะ ดูทรงแล้วนะครับไม่น่าจะมามอบตัวแล้วแหละเพราะถึงแม้ว่ามันจะบอกว่าอะไรนะเดี๋ยวจะมามอบตัวต้องเลือกวันเองได้นี่มันไม่ใช่แล้วอ่ะ ดูทรงก็ไม่ใช่แล้วนะ ศาลก็บอกอยู่มีพฤติกรรมหลบหนีคือถ้ามันจะมามันก็มาแล้วแหละนะครับคือถ้ามันจะมามอบตัวมันอะไรเนี่ยนะมันก็มามอบแบบอีตะวันแล้วแหละ นะครับดูอย่างตะวันดูอย่างอะไรดีใช่ไหม ไปแล้วนะไปสบายแล้วนะครับไปหากินข้าวกินข้าวอะไรอยู่กินขนมปังแล้วตอนเนี้ย นะ นะครับไปเป็นฝรั่งแล้วตอนเนี้ยทิ้งพ่อทิ้งแม่ไปแล้วมั้งป่านนี้ <laughs> นะครับไปอยู่เมืองนอกสบายๆนะพวกไอ้ล้มเจ้าเนี่ยนะมีหลายๆคนนะอยู่เมืองนอกแล้วสบายสบายจริงๆนะ อย่างเช่นไอ้ใครวะไอ้ตั้งอาชีวะอย่างเงี้ยโอ้โหโพสต์อวดใช่โอ้ยอยู่เมืองนอกเนี่ยนะเงินเดือนเยอะเงินเดือนแย่เลยไอ้ตั้งอาชีวะนะไอ้ แล้วก็ไอ้อะไรไอ้มิ้นกิโยตินนะครับก็โพสต์บอกโอ้เนี่ยอยู่เมืองนอกได้เงินเดือนเท่านั้นเท่านี้นะ เอาเลยฮะอยากจะไปไหนก็ไปเถอะนะ นะครับ นะหาเรื่องหาราวนะ แล้วก็ ในขณะที่ไอ้พวกทักษิณเนี่ยกลับบ้านเอากลับบ้านเอาไอ้พวกสามกีบก็หนีเอาหนีเอา โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองสามกีบนี่กำลังหนีออกหนีออกแต่คนเสื้อแดงนี่กำลังหนีเข้าประเทศไทยหนีเข้าประเทศไทย นะ มันกลับกันนะครับจากกระพบเป็นแขอย่างเงี้ยโอ้โห กลับประเทศไทยแต่ไอ้พวกสามกีบนี่หนีออกหนีออก นะหรือว่าเราจะอยู่ในยุคที่ว่า แดงครองเมืองส้มกำลังหนีอย่างเดียวตอนนี้ส้มกำลังหนี นะครับกลับกันกลับตลปัดกันตอนแรกแดงหนีตอนนี้ส้มหนี เห็นไหมขนาดจักรภพยังบอกยังอยากกลับประเทศไทยเลยประเทศไทยมันดีสุดยอดเห็นไหม ได้ประกันตัวได้ประกันอะไรนะครับอยู่ประเทศไทยดีสุดแล้วนะอย่าไปหาเรื่องหาราวใส่ตัวต้องมีหนีต่างประเทศนะประเทศไทยเนี่ยมีส้มตำกินเนี่ยอร่อยที่สุดแล้ว นะครับไปต่างประเทศนะหาส้มตำกินนะมีเหรอส้มตำไก่ย่างอ่ะ ใช่ไหม หาของกินอร่อยอร่อยอ่ะประเทศไทยเนี่ยโอ้โหเต็มไปหมดเลยส้มตำไก่ย่างนี่ number one เลย นะไปเมืองนอกจะไปหาส้มตำไก่ย่างที่ไหนกินวะ ใช่ไหม เนี่ยคอหมูย่างไส้ย่างเงี้ยโอ้ อร่อยมากเลย เนาะ
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ